เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า ซีพี นะครับตอนนี้ไปจับมือกับ Ant Financial บริษัทใน Alibaba Group หรือว่าเครือบริษัท Alibaba นะครับในการจัดสร้างแพลตฟอร์ม service ขึ้นมาเพื่อให้บริการประชาชนโดยให้ Alibaba เข้ามาถือหุ้นในบริษัท Ascend Money 30% ครับเป้าหมายคือต้องการให้บริการแพลตฟอร์มทางด้านการเงินกับคนไทยและภูมิภาคอาเซียนของเราให้ได้ 100 ล้านรายนะครับภายในปี 2563 ครับ นายธนินท์ เจียรวนนท์ประธานกรรมการและประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์และนายแจ็คหม่าครับประธานอาลีบาบากรุ๊ปร่วมเป็นสักขีพยานความร่วมมือระหว่าง Ascend Money ครับกลุ่มบริษัทผู้ให้บริการธุรกรรมทางด้านดิจิทัลในประเทศไทยและอาเซียนในเครือบริษัท Ascend Group นะครับและบริษัท Ant Financial ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการทางด้านการเงินดิจิทัลระดับโลกในเครืออาลีบาบากรุ๊ปนั่นเองเพื่อจะร่วมกันผลักดันการเติบโตการใช้จ่ายเงินแบบออนไลน์และออฟไลน์ครับเพื่อเป็นการสร้างระบบการให้บริการทางการเงินที่จะมีความเข้มแข็งมีความสะดวกมีความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจกับผู้บริโภครวมถึงร้านค้าได้ด้วยนะครับ นายสุประชัย เจียรวนนท์ประธานกรรมการบริษัท Ascend Group กล่าวครับว่าทาง Ascend Group นั้นได้แตกธุรกิจกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-wallet ออกมารวมถึง Nano Finance เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็พยายามมองหาโอกาสสร้างบริการใหม่ๆที่เป็น Digital Platform Service ให้กับประชาชนคนไทยและก็อาเซียนตั้งเป้าจะเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีด้านการเงินหรือว่า FinTech แล้วก็ Digital Service ในภูมิภาคเอเชียให้ได้ภายในปี 2561 หรือว่าอีก 2 ปีข้างหน้านะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นความร่วมมือกัน 2 บริษัทยักษ์ใหญ่ก็จะทำให้มีพันธกิจที่คล้ายคลึงกันครับคือความมุ่งมั่นในการสร้างโอกาสและความยั่งยืนให้กับภูมิภาคนั่นเองนะครับ
Our missions state here very clear. We create opportunities for all through digital platform and services. And our goals in the very short or medium term is to be the leaders in fintech and digital enabler services in Southeast Asia by 2018. It's quite an ambitious goal, but our team, together with the Ant Financial, is ready to take up this goal.
Very much, our distinguished guests.
การเปิดตัวเป็นพันธมิตรในครั้งนี้นะคะจะทำให้เปิดการเชื่อมโยงเครือข่ายชำระเงินระหว่าง Alipay และ True Money ค่ะเพราะปัจจุบันนะคะอย่างในจีนเนี่ยมีจุดชำระเงิน Alipay มากกว่า 1,500,000 แห่ง ส่วนในไทยมีจุดรับชำระ True Money กว่า 20,000 แห่งนอกจากนี้ Ascend Money นะคะก็จะใช้แพลตฟอร์ม FinTech ของ Alipay ค่ะมาพัฒนาระบบชำระเงินการพัฒนาผลิตภัณฑ์รวมไปถึงร่วมมือแลกเปลี่ยนทั้งองค์ความรู้ข้อมูลต่างๆในการทำธุรกิจระหว่างกันเพื่อที่จะยกระดับบริการด้านการเงินทั้งออฟไลน์ออนไลน์ให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้านะคะทั้งในไทยด้วยแล้วก็อาเซียนด้วยทั้งหมดกว่า 100 ล้านรายภายในปี 2563 ค่ะ
Our partnership with Ant Financial bring about three key important areas. One is about enabling the Alipay Plus global network, payment network, so that everywhere you go, Chinese traveler travel to Thailand can use Alipay wallet that without needing for cash. For Thai consumers that are traveling abroad will be accepted anywhere that Alipay wallet accepted. So in effect, we become a part of very important and smart payment network.
ส่วนเรื่องของการถือหุ้นในบริษัท Ascend Money ของ Ant Financial Alibaba Group นะครับ ตอนนี้ถืออยู่ราว 20% แต่ว่าไม่ไประบุถึงจำนวนเงินที่ลงทุนนะครับ แต่ก็มีโอกาสที่จะเพิ่มการลงทุนเพิ่มอีก 10% ภายในอีก 2 ปีข้างหน้าก็จะขึ้นไปถึง 30% นะครับ ซึ่งปัจจุบันบริษัท Ascend Money เป็นผู้นำธุรกิจด้าน FinTech ในประเทศไทยแล้วก็อาเซียน ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ในกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยแหละครับ ให้บริการใน 6 ประเทศอาเซียน อันได้แก่ไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม เมียนมา แล้วก็กัมพูชาด้วยครับ